ผมลางาน1วัน มีอาการเซ็ง จึงอยากขับมอเตอร์ไซค์ขี่เล่น แถวบ้าน ก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีร้านโจ๊กร้านหนึ่งที่เปิดตอนเช้า และราคาถูก ไปลงคลิปไว้ที่ DEEDAY channel ไปดูกันว่ารสชาติยังเหมือนเดิมไหม เอาเหมือนเดิม
ใส่ตับไหม
ใช่ครับ อะไรถอดลูกเงาะคือไงนะจะถึงบ้านแล้ว
อ้าวจะถึงบ้านแล้วเปลี่ยนไงเปลี่ยนมาจากไกลก็
เอา
รอดิ ต้องรอเข้าบ้าน
ไม่ใช่แล้ว รสชาติของโจ๊ก เหมือนเดิมเลยอร่อยให้เยอะ เกลี้ยงไปตามระเบียบ ขายดีไหม เรื่อยๆหรือไม่เหมือนเดิมนะ
ไม่เหมือนเดิมเงียบเงียบ จาก3,000จะเหลืออยู่ 2,000 2,400 2,500 2,000
แต่รสชาติยังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมไหม
อร่อยเยอะเหมือนเดิมนัวเหมือนเดิม
เดี๋ยวปีใหม่ก็เกษียณละให้ลูกมาขาย
เอาแย่วอ่ะ
เอาอีกแล้ว
เอาไม่ว่าอะไรต้องงั้นแหละ
เปลี่ยนกัน จ้ะ
แล้วแต่เขา
ค่ะ
เราพักก่อน
ค่ะ
ไปแล้วครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ หลังจากกินโจ๊กเรียบร้อยแล้วผมจะเดินทางไปหาที่ซ้อมโดรน ซึ่งแถวคลองห้านั้นมีนา ที่สวยงาม แล้วก็หาไปเรื่อยๆจนออกไปถึง วังน้อยแต่แล้วก็ไม่มีที่ให้ผมเล่นผมจึงขับรถเล่นวนไปวนมาจนมาถึงตัวเมืองปทุมวนจริงๆครับ ผมนึกขึ้นได้ว่าผมมาเคยกินกาแฟ ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งแถวสามโคกซึ่งตอนนั้น ก็สวยแล้วมีต้นตาลเยอะ ก็ เลยแวะดูว่า เขาให้เล่นไหม เมื่อถึงแล้วเราก็ไม่รอช้า เข้าไปสอบถามพนักงานเลยว่า ให้อนุญาตเล่นโดรนไหม เขาบอกว่าได้เลยพี่ แต่ว่าโดรนร่วงไปแล้วนะ 5 ลำ เพราะว่าต้นตาลเยอะ แต่ผมก็ไม่รีรอครับ ลำที่ 6 จะตกก็ไม่เป็นไร คาเฟ่ยังมีมุมมองที่สวยเหมือนเดิม แล้วก็ตอนนี้มีต้นข้าวขึ้นเขียวขจี สวยมากครับ การเล่นโดรนนั้นผมว่ามันใช้สมาธิ ความนิ่ง แล้วก็ต้องดูให้ดีว่าจะทำยังไงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากตัวโดรนก็ได้แก้เซ็งได้แก้เครียดไปอีกหนึ่งวันสำหรับวันของผม ขอบคุณครับที่ติดตามชม ดูคลิปหน้าว่าผมจะไปบินที่ไหนต่อ หรือไปอุทยานแห่งชาติที่ไหนต่อ ขอบคุณครับ